ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าการวิดีโอคอลครั้งต่อไปเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าคนที่อยู่อีกฝั่งมานั่งอยู่ตรงหน้าเราจริง ๆ เลยเนี่ย วันเนี้ยเราจะมาเจาะลึกเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจาก Google ที่กำลังจะทำให้ภาพที่ว่าเนี่ยกลายเป็นความจริงครับ คือเราทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับความรู้สึกแบบภาพทางซ้ายดีใช่ไหมครับ ความหงุดหงิดเวลาวิดีโอคอลแล้วภาพมันแบนๆ ดูไม่เป็นธรรมชาติ รู้สึกห่างไกลกันเหลือเกิน แต่สิ่งที่ Google กำลังจะทำคือพาเราข้ามไปสู่ประสบการณ์แบบภาพทางขวาเลยครับ ที่การคุยกันทางไกลมันให้ความรู้สึกเหมือนมีคนมาอยู่ตรงหน้าเราจริง ๆ สบตากันได้แบบจริง ๆ จังๆ เลยล่ะครับ และนี่แหละครับ คือคำตอบของ Google กับเทคโนโลยีที่เรียกว่าหน้าต่าง สาม มิติ ที่จะเข้ามาทลายกำแพงของจอแบนๆที่เราคุ้นเคยกันอยู่ทุกวันนี้ หัวใจสำคัญของเทคโนโลยีนี้เลยนะครับ คือสิ่งที่เรียกว่า ทรี ดี Telepresence ครับ พูดง่ายๆก็คือมันไม่ใช่แค่การทำให้ภาพมันชัดขึ้นนะ แต่มันคือการสร้างตัวตนของคู่สนทนาขึ้นมาใหม่เลย เป็นแบบ สาม มิติที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเขามาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าเราจริง ๆ เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ มันจะไม่ใช่การมองจออีกต่อไป แต่มันจะเหมือนเรากำลังมองทะลุหน้าต่างไปเจอคนอีกฝั่งหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงนั้นจริง ๆ ในขนาดเท่าคนจริงเลยครับทำให้เราสามารถสบตากันได้ รับรู้ถึงภาษากายเล็ก ๆ น้อย ๆ ได้ เหมือนกับการคุยกันต่อหน้าเป๊ะๆเลย และเบื้องหลังเทคโนโลยีที่มันดูเหมือนเวทมนต์ขนาดนี้เนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่ เอาล่ะครับ เดี๋ยวเราจะมาแอบดูไส้ในของมันกันหน่อย เบื้องหลังความสมจริงแบบสุดๆ นี้นะครับ คือการทำงานร่วมกันของเทคโนโลยีหลายอย่างมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นกล้องความละเอียดสูงหลายตัว เซ็นเซอร์ที่ใช้วัดความลึก จอแสดงผลชนิดพิเศษ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือสมองกล เอ ไอ หรือ Machine Learning ที่จะประมวลผลข้อมูลทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันแบบเรียลไทม์ครับ และนี่คือพระเอกของงานนี้เลยครับ จอแสดงผล Light Field ที่ทำให้เราสามารถมองเห็นภาพเป็น สาม มิติได้โดยที่เราไม่ต้องไปใส่แว่นตาพิเศษอะไรให้วุ่นวายเลย คือตัวจอเนี่ยมันสามารถสร้างภาพที่มีมิติความลึกขึ้นมาได้ด้วยตัวของมันเองเลยครับ ไม่ใช่แค่ภาพนะครับที่สมจริงเสียงก็สำคัญไม่แพ้กันเลย เทคโนโลยีนี้เขาใช้ระบบเสียงที่เรียกว่า Spatial Audio ครับ ที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเสียงพูดเนี่ยมันดังออกมาจากตำแหน่งของคนคนนั้นจริง ๆ ถ้าเขาขยับไปทางซ้าย เราก็จะได้ยินเสียงมาจากทางซ้ายจริง ๆ โอ้โห มันเพิ่มความสมจริงขึ้นไปอีกขั้นเลยครับ หนึ่งในความท้าทายที่ใหญ่มาก ๆ เลยก็คือข้อมูลที่ใช้ในการสร้างภาพสามมิติแบบเรียลไทม์เนี่ยมันมีขนาดใหญ่มากครับ แต่ที่น่าทึ่งก็คือ Google สามารถพัฒนาอัลกอริทึมที่บีบอัดข้อมูลทั้งหมดนี้ให้เล็กลงได้มากกว่า ร้อย เท่า นั่นก็หมายความว่าเราสามารถใช้งานเทคโนโลยีนี้ผ่านอินเทอร์เน็ตทั่วไปที่เราใช้กันอยู่ได้เลย เอาละครับ จากเทคโนโลยีต้นแบบที่อยู่ในห้องทดลอง ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า มันกำลังจะกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่วางขายจริง ๆ ได้อย่างไร แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยโปรเจกต์นี้เป็นโครงการวิจัยภายในที่ชื่อได้เท่ว่า Project Starline ครับ แต่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า พวกเขาก็ได้ประกาศชื่อใหม่อย่างเป็นทางการว่า Google Beam ซึ่งนี่เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับว่าเทคโนโลยีนี้พร้อมแล้วที่จะออกจากห้องแลบมาสู่โลกธุรกิจจริง ๆ แน่นอนครับว่า Google ไม่ได้ลุยเดี่ยว เพื่อที่จะทำให้เทคโนโลยีนี้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่จับต้องได้จริง ๆ เนี่ย พวกเขาได้ไปจับมือกับยักษ์ใหญ่ด้านฮาร์ดแวร์อย่าง เอช พี เพื่อผลิตและจัดจำหน่ายอุปกรณ์รุ่นแรกออกมาในชื่อ เอช พี Dimension นั่นเองครับ และนี่คือราคาเปิดตัวโดยประมาณครับ เห็นตัวเลขแล้วก็คงจะพอเดากันได้นะครับ ว่าในตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีแห่งอนาคตนี้ยังคงเป็นเครื่องมือระดับองค์กร ที่มุ่งเป้าไปที่การใช้งานในโลกธุรกิจเป็นหลักก่อนครับ คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วอนาคตของเทคโนโลยีนี้จะเป็นยังไงต่อไปล่ะ มันจะหยุดอยู่แค่ในห้องประชุมของผู้บริหารหรือเปล่า หรือว่าจะมีโอกาสเดินทางมาถึงพวกเราทุกคน มาดูกันครับ เป้าหมายในระยะยาวของ Google มีอยู่ สอง ทางหลักๆ เลยครับ อย่างแรกก็คือพยายามทำให้เทคโนโลยีนี้มีราคาที่ถูกลงเรื่อยๆ จนทุกคนสามารถเข้าถึงได้ และอย่างที่ สอง ซึ่งน่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือ การนำฟีเจอร์เด็ดๆ บางอย่างของเทคโนโลยีนี้ไปใส่ไว้ในแอปที่เราคุ้นเคยกันดีอย่าง Google Meet นั่นเองครับ และนี่คือคำถามสำคัญที่เราอยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ครับ ถ้าวันหนึ่งเส้นแบ่งระหว่างโลกจริงกับโลกดิจิทัล มันเลือนลางจนแทบจะมองไม่เห็นแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราทำงาน วิธีที่เราสร้างความสัมพันธ์ และวิธีที่เราเชื่อมต่อถึงกันไปได้อย่างไรบ้าง น่าคิดนะครับ